สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่าน ขนลุกมากเลยทุกคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับ location ใหม่นะครับ ซึ่งโลนี้ผมนำเสนอให้กับทุกคนเลยนะครับ คือโลบ้านยายโกนะครับ ซึ่งประวัติของที่นี่นะบอกเลยว่าค่อนข้างโหดนะครับ บ้านยายโกนะครับ ตั้งอยู่ท้ายซอยนะครับ ประวัติของที่นี่คือมีคุณตานะครับ ฆาตกรรมคุณยายชื่อยายโกนะครับ แล้วก็เหมือนกับอำพรางศพเนี่ยเอาไว้ในบ่อข้างบ้านนะครับนะ วันนี้ผมพาทุกท่านมาลุยเดี่ยวนะครับ แล้วอยากจะบอกกับทุกคนอย่างนี้นะครับ ว่าขนลุกมากที่นี่ผมไม่เคยมาเป็นโลใหม่นะครับนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพจของปอนะครับ ของตีล่าผีเคยมานะครับนะ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปลุยเดี่ยวด้านในนะครับ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับนะ เฮ้ยขนลุกนะครับผม ดูนะครับทุกคน ทุกคนลองดูนะครับว่าบ้านโอ้โหแบบเมื่อตอนที่ผมมาถึงเนี่ย รู้สึกได้เลยนะครับ ว่าเหมือนมีใครก็ไม่รู้นะ มองออกมาจากภายในตัวบ้านนะครับนะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยลุยป่าเข้าไปเลยนะครับ ไปสำรวจนะครับนะ ไปสัมผัสความหลอนกันนะครับ ดูซิว่าดวงวิญญาณคุณยายโกที่ถูกฆาตกรรมเนี่ยจะยังวนเวียนอยู่หรือเปล่านะครับนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ราตรี13นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ตีล่าผีนะครับนะใน YouTube นะครับ ฝากทุกคนเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับ สามารถ สมัครสมาชิกรายเดือนได้หรือนะครับ สามารถโดเนทเข้ามาได้ที่ผมปักหมุดไว้นะครับนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันไป ทุกคนครับ โอ้โหค่อนข้างรกเลยนะครับทุกคน โอ้โห หลอนมากทุกคน อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว เสียวงู โอ้โหทุกคนครับ โอ้ย ไอ้ที่เสียวนี่ไม่ได้เสียวผีแล้วตอนนี้เสียวงูแล้ว รกมากทุกคน อุ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันเหมือนมีเสียงอะไรสวบๆวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงอะไรตรงบริเวณนี้ อุ้ย อู้ย โอ้ย พระลูกวัดที่ไหนอะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทุกคน อือหือ อุ้ย อุ้ย โอ้ย มันทำไมมันทุลักทุเลจังวะทุกคน โอ้ย และแล้วนะครับทุกคน ผมก็เดิน เข้ามาถึง โอ้โหมีแต่คำหยาบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยทุกคนเฮ้ยใครตามกูวะ เหมือนมีเสียงคนตามเมื่อกี้ โอ้โห โอ้ย ยาย ยายยังอยู่ไหมอ่ะ เฮ้ยทุกคน ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เขาบอกว่า คุณตานะครับประวัติของที่นี่นะ คุณตานี่หึงคุณยายนะครับแล้ว ใช้มีดเนี่ยฟันคอคุณยาย นะครับ ใช้มีดฟันคอคุณยาย ตุยเสียชีวิต แล้วก็ทำการอำพรางศพนะครับทุกคน เฮ้ย อุ้ย คนผีปีศาจ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้มีเสียงได้ยินเสียงผู้ชายแก่ๆ แล้วพอคุณตาแก เหมือนกับฟันคอคุณยายเสร็จปุ๊บเนี่ย แกก็เหมือนกับหายไปเลยนะครับนะ เฮ้ยหลอน อุ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ อุ้ยตกใจ เฮ้ยต้นไม้อะไรวะเนี่ย อุ้ยร้อนร้อน ทุกคนครับ แค่เข้ามานะยังไม่ทันได้อะไรเลย ผมรู้สึกขนลุกตลอด รู้เลยว่า ไม่ได้อยู่เพียงคนเดียว ผมเชื่อว่า จะต้องมี สิ่งลี้ลับ ที่ยังวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้แต่จะใช่ดวงวิญญาณคุณยายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงเดี๋ยวเราจะสำรวจชั้น2กันนะครับนะถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาตั้งกล้องเซ่นไหว้นะครับนะไปเดี๋ยวสำรวจกัน โอ้ยดู อะไรเนี่ยมันเหมือนมีคนมาพ่นมีคำไม่สุภาพด้วยนะครับนะแต่เราก็จะไม่ไปโฟกัสกันตรงนั้น บริเวณรอบๆเป็นป่านะครับทุกคนนะ เป็นป่าเลย โอเค เฮ้ยขนลุก เฮ้ยโอ้โหขนลุกมากทุกคน คุณยายครับ คุณยายยังอยู่ไหมอ่ะ หน้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ ผมเห็นเหมือนมีเงายืนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหดูนะครับทุกคน บ้านคนอยู่ไกลมากๆเลยนี่คือท้ายซอยนะครับนะ แต่กูงงเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนหน้าต่างป้าแล้วเขาเอาปูนมาแปะ เฮ้ย เชี่ยร้อนว่ะ เฮ้ยทำไมมันส่งบ้านมันแปลกๆวะ เมื่อกี้ใช่ยายไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมเห็นเป็นเงาดำใช่ยายไหม เนี่ยทุกคน มันเหมือนเขามา เอาไอ้อะไรนะอิฐบล็อกมาแปะตรงข้างเนี่ย โอ้ยน่ากลัว น่ากลัวมากทุกคน โคตรหลอน ตรงนี้คือเป็นบริเวณท้ายซอยเลยนะครับทุกคน โอ้ย ยายครับ ใช่คุณยายไหมครับเมื่อกี้ เฮ้ย ถ้าเป็นคุณยาย ออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์ ให้พวกผมได้เห็นได้ไหม เดี๋ยวพวกผมจะ ทำบุญไปให้ เฮ้ย เฮ้ย แต่คือผมงงมากทุกคน ตรงบริเวณนี้ มันมีเงาดำเมื่อกี้ผมตกใจ เฮ้ยทุกคน เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองลอดใต้หว่างขาตรงบริเวณนี้ดู นะครับถ้าเกิดมีจริงๆเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาเครื่องเซ่นไหว้ มาตั้งกล้องไหว้คุณยาย นะครับแต่ผมเชื่อว่า คุณยายยังอยู่ เพราะผมสัมผัสได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยหลอนวะเสียงอะไรวะ เฮ้ยคนเฮ้ยขนลุกมาก ขนลุกสู้เลยอะ โอเคทุกคน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาตั้งกล้องกันดีกว่านะครับนะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเรามาลอดใต้หว่างขากันดีกว่าจริงๆถ้าจะตั้งกล้องผมไม่ได้เอาเครื่องเซ่นมานะผมอยากจะเอาเครื่องเซ่นมาแล้วก็จุดธูป แต่วันนี้ เรามาลอดใต้หว่างขาดูก่อนนะครับ มาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งจิตอธิษฐานนะครับผมจะทำการ ทำพิธีลอดใต้หว่างขานะครับ แต่ถ้าหากว่าผมเจอ หรือเห็นอะไรผิดปกติเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะนำ เครื่องเซ่นไหว้มาตั้งกล้องนะครับนะอ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจิเจรุนิจิเจรุนิจิเจรุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังข้าพเจ้าขออัญเชิญดวงวิญญาณคุณยายหรือดวงวิญญาณสัมภเวสีที่สิงสถิตหรืออาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้จงออกมาปรากฏตัวให้คนดูหรือ คนที่รับชมอยู่ทางบ้านหรือปรากฏกายให้กล้องได้เห็นณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านและจะทำการลอดใต้หว่างขา ขอท่านจงออกมาสำแดงอิทธิฤทธิ์หรือปรากฏตัวให้ทุกคนได้เห็น เฮ้ย เย้ย เสียวว่ะ ทุกคนเห็นไหม อยู่ เฮ้ย หายไงอะ เฮ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน ไม่มี เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยหลอนว่ะ เฮ้ยผมว่าตรงบริเวณนี้ ต้องมีดวงวิญญาณแน่ๆนะครับนะเพราะผมเห็น2รอบแล้ว เมื่อตอนขึ้นมากับเมื่อตอน ลอดใต้หว่างขาเมื่อกี้เพราะว่าคุณตาแกเหมือนกับหลังจากที่ฟันคอคุณยายเสร็จเขาไปทิ้งไว้ตรงบริเวณหลังบ้านแต่ผมไม่แน่ใจว่า ตรงบริเวณนี้ จะใช่จุดที่ แก ฆาตกรรมหรือเปล่าอ้าวขออีกรอบหนึ่งนะครับถ้าชัวร์เดี๋ยวครั้งหน้าผมกลับมาตั้งกล้องนะครับเซ่นไหว้นะ จิเจรุนิจิเจรุนิจิเจรุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินัง ขอให้ดวงวิญญาณหรือเงาเมื่อสักครู่จงออกมาปรากฏตัวให้คนดูได้เห็นอีกสักรอบ ถ้าครั้งนี้ข้าพเจ้าเห็นข้าพเจ้าจะนำเครื่องเซ่นมาไหว้ท่าน ในครั้งถัดไป เห็นไหมคุณผู้ชมผมยังไม่กล้ามองกล้องนะ เดี๋ยว เฮ้ย ชัดเลย <coughs> ชัดเลยทุกคนชัดเลยชัดเลย ไม่กล้าวิ่งเฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเพิ่งเห็น มันเหมือนมีใครมาจุดธูปเฮ้ยคุณทุกคนครับ ผมเพิ่งเห็น มันเหมือนมีใครมาจุดธูป เฮ้ย ผมเชื่อว่าแกน่าจะเสียตรงจุดนี้แหละ ทุกคน เฮ้ย เชี่ยหลอนว่ะ เฮ้ย ไปทุกคนลงกันดีกว่าเฮ้ยทุกคน แม่งโคตรขนลุกเลยเฮ้ยยังไงเดินตามกูวะ เฮ้ยมันมีเสียงคนเดินตามเมื่อกี้ ยาย ใช่ยายไหมอ่ะ เฮียหลอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน มันมีใครยืนดักกูอยู่นี่วะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยออกก่อนดีกว่าวะทุกคน ออกก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ย เฮ้ย เย้ย โคตรหลอนเลย เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ย ทุกคนครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโอ้ยโคตรหลอนเลยเมื่อกี้นะครับนะ โอเคครับ เนื่องจากบ้านมันไม่ได้หลังใหญ่อะไรมากมาย เดี๋ยวยังไงครั้งหน้านะครับ ผมจะมาตั้งกล้องหน้าสถานที่แห่งนี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ